จะรีบไปไหนจ้าน้องดาวคนสวย
นี่ อุ๊ย พี่สันเองเหรอคะเมื่อกี้เดินผ่านแวบๆไม่เหมือนคนนึกว่าสัมภเวสีก็เลยจะเดินหนีนะคะ
พี่จะปล่อยน้องดาวคนสวยแค่วันนี้วันเดียวนะ คือน้องดาวปากดีแบบนี้อีก ครั้งหน้า พี่จับน้องดาวปั้มแน่
อุ๊ย ดาวต้องกลัวใช่ไหมคะ ดาวจะได้กลัวไว้ก่อนเลย
น้องดาวคิดว่าพี่ขู่เหรอ พี่ไม่ได้ขู่นะ แต่พี่เอาจริง
ถ้าอย่างนั้นพี่สันก็ควรจะได้รู้ว่าคนอย่างดาวเนี่ย ไม่ได้ขู่ แต่ว่าเอาจริง
เฮ้ย นี่ฝีมือแกเหรอไอ้ตัวแสบ
ไม่รู้สินะ
เอามานี่เอามานี่
ไม่ อย่ามายุ่ง
เอามา
ไป ต่อยเลยเหรอคะพี่
นี่แกคิดจะทำอะไร
ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอกค่ะถ้าคุณไม่ทำอะไรฉันทางที่ดีเนี่ยเราต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องยุ่งกันชีวิตจะได้สงบสุข นี่ จะทำอะไรเนี่ย
แกคิดว่าคำพูดของแก จะทำให้ฉันกลัวเหรอ แกคิดผิดมานี่
ไม่นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่
ทำไมป่านนี้คุณดาวยังไม่กลับ ไหนบอกจะไปซื้อของให้พี่ก้าแป๊บเดียว
จะทำบ้าอะไรนะ
แกหนีไม่พ้นหรอก ยอมไปของพี่สันดีๆดีกว่าแต่พี่สันสัญญาว่าจะไม่บอกไอ้การมันเรื่องนี้จะเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะจ๊ะที่รัก ไปไหน ไปไหน
แกทำอะไรคุณดาว
น้องการพี่ยังไม่ทำอะไรน้องดาวเลยจริงๆ
ครับ
คุณสงกรานต์
พาสัน
เลือด น้องการเลือด
แค่นี้มันยังน้อยไปเลือดชั่วๆมันต้องเอาออกมาอีก
เฮ้ยคุณสงกรานต์พอเถอะค่ะ
วันนี้เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องการน้องน้องการจะมาพี่ไปไหนน้องการน้องการโอ๊ยเบาๆน้องการโอ๊ยน้องการ โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยที่รักจ๋า
ที่รัก สามีคะ
โอ๊ยที่รัก
สามีสามีเป็นไรอ่ะ
ที่รักจ๋าน้องคุณมันบ้าอะไรไม่รู้เนี่ยอัดหน้าผมเละไปหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่แกทำคุณสันทำไม
พี่ก็ถามมาสิว่าทำบ้าอะไร
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะที่รักน้องการคิดว่าผมเนี่ยจะลวนลามน้องดาวจ้า
นี่บอกนะว่าพี่เชื่อมันนะเลิกเชื่อมันได้แล้ว
ฉันเชื่อผัวฉัน
พี่ตาพี่จะบ้าเหรอ
ที่รักจ๋าคุณอย่าไปเชื่อมัน ที่รักก็รู้ว่าน้องดาวอยากได้ผมเป็นผัวขนาดไหนที่รักอย่าไปเชื่อมันนะ
ไอ้เลวเอ้ยอย่าบอกนะว่ายังเชื่อมันอยู่ ฮะถ้าผมไปไม่ทันนี่คุณดาวถูกปล้ำไปแล้ว
หยุดใส่ร้ายผัวฉันได้ละนี่แกอยากได้ตำแหน่งประธานมากจนรวมหัวกับอีนางนี่ใส่ร้ายผัวฉันหวังจะดิสเครดิตฉันอย่างนั้นเหรอ
พี่ตา พี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ พี่คิดได้ไง คนอย่างผมไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
โอ้ที่รักที่รักอย่าไปเชื่อน้องคุณน่ะอยากได้ตำแหน่งนี้จนตัวสั่นที่รัก
เนี่ย มันตั้งใจทำให้พี่เข้าใจผมผิด
ฉันเข้าใจถูกต่างหาก แกต้องการเอาชนะฉัน พ่อแม่รักแกคนเดียวยังไม่พอใช่ไหมแกต้องการทำให้ฉันต้อยต่ำกว่าแกโดยที่แกเหยียบฉันไว้ตลอดแกถึงจะสะใจใช่ไหม